โรงเรียนบ้านเกาะรัง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลเกาะรัง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียวขาว คติประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย น้ำใจนักกีฬา สามัคคี วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านเกาะรัง เป็นโรงเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการและการกีฬา มีคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมชุมชน มีส่วนร่วม บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสุภาพ สุริยาอารักษ์ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกร้อยสิบสี่ คน และจำนวนบุคลากรภายในโรงเรียนทั้งสิ้น สามสิบเก้า คน ตลอดระยะเวลา หกสิบสาม ปี นับตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน ได้พัฒนาคุณภาพของนักเรียน พัฒนาคุณภาพของครู ได้ร่วมกันพัฒนาสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอาคารเรียนสามหลัง วิหารหลวงปู่โต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนและชุมชน ซึ่งผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ได้ปฏิบัติกิจกรรมสวดมนต์พระคาถาชินบัญชร เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมให้กับผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีศูนย์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งจะเปิดทำการในวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับชุมชนเข้ามาใช้ในการศึกษาความรู้ และพัฒนาตนเอง มีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน ห้องสมุดมีชีวิต แหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง สภาพแวดล้อมของโรงเรียนสะอาดร่มรื่น สวยงามและปลอดภัย มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เพียงพอและเอื้อต่อการเรียนรู้ ได้แก่ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคหกรรม ห้องนาฏศิลป์ ห้องปฏิบัติการภาษาอังกฤษ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ เปิดโอกาสให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และชุมชน เข้ามาศึกษาหาความรู้และสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาบริหารจัดการงานทั้งสี่งาน คืองานบริหารทั่วไป มีการจัดทำวารสารสัมพันธ์ และจัดทำเว็บไซต์ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน งานบริหารวิชาการได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในงานทะเบียนนักเรียน งานบริหารบุคคล จัดทำประวัติของบุคลากร งานบริหารงบประมาณ นำเทคโนโลยีมาใช้ในด้านการเงินและพัสดุ นอกจากนี้มีการพัฒนาระบบเครือข่ายให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้านผู้เรียน มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นทักษะด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร และทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นักเรียนมีความรู้ความสามารถ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียน การสื่อสาร มีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตในการเรียน การทำงานที่ได้รับมอบหมาย ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง และสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสร้างสรรค์ จนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งงานศิลปหัตถกรรม ระดับประเทศ ครั้งที่ หกสิบแปด การแข่งขันวาดภาพกราฟิก โปรแกรม Paint ป หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง และการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น คอมิกสตริป ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง มีการส่งเสริมด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีให้กับนักเรียน มีความตระหนักรู้คุณค่า มีความภูมิใจในความเป็นไทย ร่วมอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม รักท้องถิ่นของตนเอง และสามารถดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สำหรับด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม และศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาตนเอง ตามโครงการห้าเรื่องประเทืองปัญญา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลมากมาย อาทิ เช่น ครูดีในดวงใจ ครูผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่น ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนให้ได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นต้น มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษา มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต มาใช้ในการจัดทำสื่อ และนวัตกรรมที่ทันสมัย ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้การจัดกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านการบริหารจัดการโรงเรียน ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และหน่วยงานขององค์กรท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมและการพัฒนาโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านเกาะรัง ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิยุวพัฒน์ เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม โดยการนำครูเข้ารับการอบรมเป็นครูแกนนำ และนำความรู้ที่ได้รับมาขยายผล อบรมนักเรียนแกนนำในโรงเรียน เพื่อปลูกฝัง ส่งเสริม และนำไปใช้กับนักเรียนทุกคน จนพบกับปัญหาของนักเรียนในการเดินแถวไม่เป็นระเบียบ ส่งงานไม่ตรงเวลา ไม่มีจิตอาสา จากปัญหาดังกล่าว ได้นำมาวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไข โดยการแนะนำแนวทางมาปฏิบัติจนเกิดเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน รับผิดชอบดี มีวินัย ใจอาสา และนำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นนิสัย จากการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำใจต่อกัน ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดี ทั้งนักเรียน ครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานองค์กรในท้องถิ่น โครงการเด่นของโรงเรียนตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีดังนี้ หนึ่ง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง โครงการบริษัทผลิตน้ำดื่มโรงเรียนบ้านเกาะรัง ผ่านขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย ทำให้นักเรียนมีน้ำดื่มที่เพียงพอ และได้รับประสบการณ์ตรงในการประกอบอาชีพ และเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน สาม โครงการเยาวชนไทยจิตอาสา กิจกรรมส้วมจิตอาสา รวมคนรุ่นใหม่ใจอาสา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อสาธารณประโยชน์ มีการออกรับบริจาคจากคณะครู ผู้ปกครอง หน่วยงานราชการ องค์กรในท้องถิ่น ร้านค้าภายนอก เพื่อหาทุนนำมาสร้างสุขา เพื่อสุขลักษณะที่ดี และความปลอดภัยของนักเรียน ผู้ปกครองที่ได้รับเกิดความพึงพอใจและความประทับใจ เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบ้านและโรงเรียน โรงเรียนบ้านเกาะรังได้ดำเนินการกิจกรรมส้วมจิตอาสาเป็นเวลา สิบ ปี มีห้องสุขาให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้ใช้ประโยชน์เป็นหลังที่ สิบสอง ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานจนโครงการเยาวชนไทยจิตอาสานี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ โครงการสหกรณ์โรงเรียนบ้านเกาะรัง แบ่งเป็น สาม ประเภท ดังนี้ คือ หนึ่ง สหกรณ์ร้านค้า จำหน่ายอุปกรณ์การเรียน สินค้าบริโภค สอง ธนาคารโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการวางแผนการใช้เงิน ประหยัดและการออม สาม สหกรณ์การผลิต เปิดโอกาสให้นักเรียนนำสินค้ามาฝากขายที่สหกรณ์โรงเรียน เพื่อเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน จากความสำเร็จดังกล่าวข้างต้น เกิดจากความร่วมมือของนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานให้โรงเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมด้านคุณธรรมของผู้เรียน มีทักษะในการดำเนินชีวิต มีทักษะในการสื่อสารในระดับมาตรฐานสากล สมดังเจตนารมณ์ของโรงเรียน ครูดี นักเรียนดี ครูเก่ง นักเรียนเก่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะรัง สามารถแข่งขัน และอยู่ในสังคมโลกบนพื้นฐานแห่งวิถีไทย ภายใต้ศาสตร์พระราชาแห่งความพอเพียงได้อย่างเป็นสุขตลอดไป